สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาพบมิ้นแน่นอนนะคะ มิ้นมาพร้อมกับรถยนต์เข้าใหม่นะคะ เป็นนิสสันนาวาร่าตัวนี้นั่นเองนะคะ สีดำหล่อๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี 2013 นะคะ ลูกค้าขาวันนี้มิ้นมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็เงื่อนไขดีๆ เดี๋ยวเรามารีวิวรอบคันกันจ้าไปเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะรถยนต์ปี 2013 นะคะเป็นรถยนต์มือ 2 สภาพป้ายแดงเลยนะคะรถยนต์เข้าใหม่นะคะแน่นอนนะคะปากน้ำเกรียงไกรของเรานะคะเป็นขวัญใจคนงบน้อยแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่มีเอกสารชัดเจนนะคะทำงานอยู่จริงชัดเจนตรวจสอบได้นะคะไม่จำเป็นต้องมีเครดิตก็ได้นะคะมิ้นให้ฟรีดาวน์เหมือนกันสำหรับคันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเปิดมาแล้วนะคะบรรยากาศภายในห้องโดยสารเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะตัวนี้จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วย นะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศคอนโซลด้านหน้าประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะเกียร์ธรรมดานะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันสำหรับตัวนี้นะคะ smart cab เปิด cab ได้นะคะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะไม่ต่างจาก4ประตูเลยลูกค้าจ๋าเพราะว่ามันสามารถเปิด cab หลังได้ Open Cab ได้ นะคะจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสูงนะคะเขาจะมีบันไดเหยียบขึ้นข้างมาให้ด้วยนะคะเขาจะมีบันไดเหยียบขึ้นข้างมาให้ด้วยแบบนี้ นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ แม็กแท้แม็กเดิมนะคะของนิสสันเขาเลยสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนของราคานะคะในส่วนของราคานะคะสำหรับตัวนี้นะคะราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ต้นๆนะคะลูกค้าจ๋าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ต้นๆนะคะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์เอกสารชัดเจนไม่จำเป็นต้องมีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวมิ้นมาแจ้งโปรโมชั่นกันนะคะเดี๋ยวมิ้นรบกวนให้แอดถือกล้องให้มิ้นนิดนึง <laughs> นะคะเดี๋ยวมิ้นขอแจ้งโปรโมชั่นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค สำหรับโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นลูกค้าจากเพจปากน้ำเกรียงไกรมาหาน้องมิ้นนะคะหรือแฟนคลับนะคะช่อง YouTube เฮียโจขายรถมือ2สมุทรปราการนะคะลูกค้ามาหามิ้นนะคะมิ้นมีโปรโมชั่นนะคะ2 choice ให้เลือกนะคะ choice ที่1ก็คือเรามีส่วนลดให้จัดหนักจัดเต็มเลยลูกค้าจ๋า choice ที่2นะคะมิ้นมีโปรนะคะช่วยจ่ายค่างวดคนละครึ่งด้วยจำนวน5งวด มีที่ไหนให้มากกว่านี้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถมือ2นะคะมาหามิ้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมิ้นฝากเบอร์โทรสำหรับเบอร์โทรการติดต่อนะคะ099129ตามด้วย 2000 นะคะ 129 ตามด้วย 2,000 นะคะ มิ้นขอขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า